คนนี้ช่วยเกษตรครับ
อยากให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
หรือท่านนายกอยากพูดอะไร
ไม่ ครับ
ท่านคะมีการรายงานสถานการณ์น้ำล่าสุดเนี่ยค่ะอย่างไรบ้างคะและการช่วยเหลือและมาตรการเยียวยา
ก็อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องแรกวันนี้ที่ประชุมครม.และมีการสั่งการไปให้รัฐมนตรีทุกท่าน ใส่ใจเป็นพิเศษนะครับแล้วก็กำชับสสที่อยู่ในความควบคุมดูแลให้ลงพื้นที่ให้เยอะ เรื่องของการดูแลคนที่เดือดร้อนทันทีเรื่องของการเยียวยาเรื่องของ พื้นที่เพาะปลูกที่จะมีการสูญเสียก็ดำเนินการเรื่องชดใช้ นะครับเรื่องของการผันน้ำ นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีการคุยต่อนะครับดูเรื่องต่อไปว่าเรื่องของการระบายน้ำของแต่ละพื้นที่ เราทำงานไม่อยากเป็นลักษณะวัวหายล้อมคอกเพราะฉะนั้นเนี่ยวัน ศุกร์นี้ผมจะเดินทางไปอุบล นะครับซึ่งก็เห็นจากแผนที่เรียลไทม์ที่กรมชลประทานเมื่อวานนี้ก็มีความกังวลอยู่ นะครับว่ามีพื้นที่ที่ล้นเอ่อขึ้นมาเกิน ความจุดที่มันมีความสบายใจนะครับก็จะลงไปสั่งการแล้วก็ได้บอกเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่า ขอให้เตรียมแผนงานไว้ด้วยนะครับเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยที่อุบลนี่รู้สึกน้ำท่วมเยอะมาก แล้วก็น้ำท่วมนานมากด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่วมแป๊บเดียวเนี่ยว่าพืชผลอาจจะไม่เสียหายมากแต่ถ้าเกิดท่วมนานเนี่ยพืชผลจะเสียหายมาก นะครับก็เป็นเรื่องที่ รัฐมนตรีทุกท่านให้ความกังวลอยู่นะครับเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีเกรียงเองก็มีการรายงาน นะครับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เองก็มีการรายงานนะครับก็คงมีการลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
มีการพูดคุยแผนระยะยาวไหมคะท่านนายกคะที่ว่าจะไม่ให้เกิดซ้ำซากอะไรลักษณะนี้
มีครับเรื่องแผนบูรณาการของทางด้านไม่ท่วมไม่แล้งก็อยู่ในนโยบายอยู่นะครับเดี๋ยวก็ขอเวลาที่จะ ไป เตรียมงานนะครับ
เห็นท่านนายกมีความเป็นห่วงในเรื่องของ EEC ด้วยค่ะในเรื่องของการอาจจะขาดน้ำอะไรตรงนี้ ที่จะต้องมีการบริหารจัดการ
เรื่องของน้ำเนี่ยนะครับเรามีอยู่4ข้อที่เราต้องกังวลนะครับเรื่องแรกคือเรื่อง อุปโภคบริโภค ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเพราะเรามีพออยู่แล้วล่ะนะครับ เรื่องที่2คือเรื่องรักษาระบบนิเวศซึ่งอันนี้ก็มีการบริหารจัดการอยู่นะครับ เรื่องที่3ที่เราเป็นห่วงกันมากก็คือเรื่องของเกษตรกรรมนะครับซึ่งมันก็ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของ ท่วม นะครับเดี๋ยวอีก6เดือนเป็นเรื่องของแล้ง นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องบริหารจัดการกันด้วยความพอเหมาะนะครับการระบายน้ำถ้าระบายมากเกินไปเก็บในเขื่อนน้อยเกินไปเดี๋ยวก็จะแล้งอีกนะครับถ้าใช้จังหวะนี้เนี่ยที่มีฝนตกเยอะเนี่ย ระบายน้ำไปเก็บไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสมที่ควรจะเก็บเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เรื่องสุดท้ายเลยซึ่งคนพูดถึงน้อยก็คือเรื่องของ การใช้น้ำในภาคอุตสาหกรรม นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาคอุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับไฮเทคที่จะเข้ามาเนี่ยมีความต้องการน้ำเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เรายังเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานอยู่ซึ่งการต้องการน้ำก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดให้มีข่าวออกไปในอีก6เดือนข้างหน้าว่าเรามี ภาวะขาดแคลนน้ำอยู่ซึ่งไม่มีนะครับยังไม่มีแต่ว่า ก็ต้องเป็นการป้องกันนะครับทำงานเชิงรุกว่าต้องดูแลให้ดีว่าภาคอุตสาหกรรมต้องไม่มีการขาดแคลนน้ำ ถ้าตรงนี้สามารถบริหารจัดการได้ดีเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็น แรงดึงดูดใจให้กับนักลงทุนต่างประเทศที่จะมาลงทุนในแง่ของไฮเทค hyperscaler ที่จะเข้ามาเนี่ยมาช่วย ทำให้ยกระดับการภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องน้ำในภาคอุตสาหกรรมก็เป็นเรื่องที่เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้เมื่อวานก็มีการคุยกันกับ ทาง <coughs> รองอธิบดีกรมชลท่านรัฐมนตรีเกษตรก็มานั่งให้ความกรุณามานั่ง ให้ความรู้ กับภาคเอกชนนะฮะโดยนำโดยคุณรุ่งโรจน์ CEO ของ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับซึ่งท่านก็มีความรู้ ในภาคอุตสาหกรรมมาให้คำแนะนำและมีการพูดคุยกันว่าต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับต้องการน้ำที่ไหนเท่าไหร่อย่างไรนะครับตรงนี้ก็มีการพูดคุยแล้วก็จะมีการพูดคุยอย่างต่อเนื่อง มีการ มอนิเตอร์กันอย่างใกล้ชิดครับ
ไม่ห่วงเรื่องของสถานการณ์เงินบาทอ่อนนะคะที่ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
เป็นห่วงเรื่องของการนำเข้าพวกน้ำมันที่เป็นต้นทุนอุตสาหกรรมของเรามาก
ครับก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังแต่ว่าเรื่องของการที่ไป ก้าวก่าย หรือว่าไป แทรกแซงเนี่ยคงไม่มีนะครับผมว่าต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาด การที่เงินบาทอ่อนค่านี่ก็ไม่ใช่จะมีผลเสียทั้งหมดนะครับส่งออกซึ่งเป็น ส่วนประกอบของGDP ของประเทศไทยก็มากกว่า 50% ก็จะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวก นะครับท่องเที่ยวเองก็ 20% ของ GDP ทั้งหมด ก็น่าจะได้อานิสงส์ด้วยก็เป็นที่เชื่อแต่ว่าต้องอยู่ให้มันดูให้เหมาะสมครับปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่า ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ดูแลได้มีการมอนิเตอร์อยู่แล้วนะครับ
อย่างนำเข้าน้ำมันนะคะซึ่งเป็นต้นทุนค่ะเราจะทำยังไงได้บ้างไหมคะเพราะมันก็จะไปส่งผลกระทบในวงโซ่
ก็ราคาน้ำมันก็เป็นธรรมดาครับเพราะเรานำเข้าน้ำมันเยอะนะครับก็ต้องใช้พลังงานทดแทน นะครับแล้วก็ต้องใช้แผนระยะยาวที่ต้องแก้ไขปัญหา เรื่องแหล่งพลังงานที่ยังมีปัญหากันอยู่นะครับก็ต้องแก้ไขกันไปครับ
แต่ได้พบกับท่านผบ.ตร.ไม่ทราบว่ามีวาระอะไร เศษหรือเปล่าคะหรือว่ามีการมารายงานอะไรเป็นพิเศษ
เรื่องของการพบปะกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินการคลัง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคง จะเป็นการ ทำงานที่ จากนี้ต่อไปผมจะทำลักษณะนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปประชุมใหญ่มีองคาพยพใหญ่ๆเรียกให้ไปประชุมหลายคนเป็น10คน นะครับเรียกมาเมื่อกี้นี้คุยกัน 3-4 คน 6 คนเต็มที่ นะครับแล้วก็สั่งการรับฟังความคิดเห็นรับฟังข้อคิดเห็น นะครับจากที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นที่เราให้วีซ่าฟรีของคนจีนมาที่มีปัญหาอย่างไร นะครับท่านบริหารจัดการอย่างไรท่านมีข้อเรียกร้องอย่างไร เพราะบางข้อที่ท่านเรียกร้องมาก็เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย หรือกระทรวงการคลังในแง่ของ การเก็บภาษีต่างๆเนี่ย ก็รับฟังแล้วก็จะมีมีตติ้งครั้งต่อไปนะครับอันนี้เป็นการพบปะกันธรรมดา นะครับซึ่ง อาจจะเป็นมิติใหม่ในการทำงาน นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเป็น ผิดปกตินะครับเราทำกันอยู่แล้วนะครับในภาคส่วนอื่นเขาก็ทำกันอยู่แล้ว ถ้าไม่มีการพูดคุยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากกว่า นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องเป็นอะไรที่เป็นทางการมาก นะครับ ไม่ต้องมีการเตรียมงานนะครับแล้วเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยว่าข้อมูลต้องพร้อม นะครับต้องมีการเตรียมตัวให้ดีตลอดเวลา นะครับจะได้ไม่ต้องมีเวลาเตรียมตัว 2-3 วันก็บอกเช้าก็มาบ่ายได้นะครับบอกเช้าก็มาบ่ายได้บอกเช้าก็มาสายได้ นะครับตรงนี้ก็อยากให้ ผู้ร่วมงานทุกท่านหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็ ไม่ต้อง ซีเรียสมากนะครับมาพูดคุยกันมาคุยกันถ้าเกิดไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็กลับไปหาข้อมูลกันมานะครับ
ท่านนายกได้เคลียร์ปัญหาในวงการตำรวจไหมคะวันนี้ เรื่องระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่า ในช่วงตั้งแต่หลังมีการแต่งตั้งออกไป ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางด้านท่านด้านรองผู้บัญชาการเอง ก็ได้มีภาพข่าวออกไปแล้วได้มีการพูดคุยกันในเชิงบวกแล้ว นะครับคนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องมีลิ้นกับฟันเป็นธรรมดานะครับแต่ผมเชื่อว่าความตั้งใจจริงของทั้งสองท่านและอาจจะมีอีกหลายๆคู่ที่อาจจะเป็นคู่กรณีกันนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบแต่ว่านโยบายชัดเจนนะครับ ว่าเรามีภารกิจใหญ่ ความมั่นคงของประเทศนะครับการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเรื่องส่วนตัวเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องทำงานให้ได้ ต้องไม่มีข่าวเชิงลบ นะครับต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องได้ตลอดเวลา
นายกกล่าวแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะขัดแย้งกันจริงๆใช่ไหมคะท่านนายกกล่าวแบบนี้แล้วมันมีอีกหลายคู่ด้วย
เปล่าครับเป็นธรรมดาของวงการผมเชื่อวงการสื่ออยู่ที่นี่ก็อาจจะมีการทะเลาะกันบ้างเป็นธรรมดาบางคนก็ไม่พูดคุยกันก็มีนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ท่านนายกก็พร้อมที่จะห้ามศึกเลยใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าเราไม่ต้องห้ามนะครับผมคิดว่าเราเป็นการพูดคุยกันอย่างผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยแล้วต้องมี การทะเลาะเบาะแว้งกันไม่จำเป็นหรอกครับคนเรามันผิดใจกันได้แล้วกลับมา สมานใจกันได้ใหม่ นะครับสังคมอยู่ด้วยกันมันมาจากหลายๆที่หลายทางอ่ะมันก็ไม่เห็นตรงกันไม่หมดนะแต่สำคัญที่สุดคือต้องมีการ พูดคุยในภาษาที่ น่าฟังนะครับโดยไม่มีการด้อยค่าซึ่งกันและกัน นะครับโดยไม่มีการดูถูกดูแคลนกันนะครับสังคมแตกแยกมาเยอะแล้วก็ขอให้มีมิติใหม่ในการพูดคุยกันดีกว่า นะครับ
ภาพลบที่มันออกไปอะค่ะประชาชนคาดหวังกับการปฏิรูปตำรวจอันนี้นายกมองยังไง
ผมเชื่อว่าทุกๆองค์การทุกๆสถาบันนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงนะครับ หรือว่าการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนเนี่ยการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าการแก้ไขในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆท่านตระหนักดีแล้วก็รู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีก็ต้องมีการแก้ไขนะครับ
ท่านนายกคะ
ใน ด้านการสั่งการนะครับท่านนายกได้มีการสั่งการอะไรเป็นพิเศษกับท่านผบ.ตร.คนใหม่หรือเปล่าครับวันนี้
เมื่อกี้เที่ยวเท่าที่มีการสั่งการเท่าที่ผมจำได้มีเรื่องของ ที่ให้มอนิเตอร์ชัดเจนว่า วีซ่าฟรี คนจีนเข้ามาต้องไม่มีปัญหา นะครับเรื่องของ ตรวจคนเข้าเมืองต้องให้อำนวยความสะดวกให้ดีแต่ อย่าให้สะดวกเกินไปจนกระทั่งลืมถึงเรื่องความมั่นคง นะครับเท่าที่สั่งการไปก็มีเรื่องนี้เรื่องยาเสพติดอีกว่าขอให้ดูให้ดีๆ นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็มีเข้ามาเยอะผมลงพื้นที่ไปก็มีพี่น้องประชาชนมา พูดคุยเรื่องนี้เยอะแสดงความเป็นห่วงเยอะมากเพราะผมก็กำชับท่านไปนะครับ
ท่าน
อีกสักวันสองวันก็จะมีการแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่จะไปช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับเป็นนายตำรวจที่เพิ่งเกษียณมาครับ
ท่านนายกครับเรื่องการแต่งตั้งผู้ว่ากฟผมันติดปัญหาอะไร
นี่ยังไม่ได้รับการต้องขอโทษจริงยังไม่มีการรายงานขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าประชุมครม.คราวหน้าอาจจะมีรายงานขึ้นมานะครับ
ท่านนายกที่ท่านนายกประกาศไว้ว่าดิจิทัลวอลเล็ต กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ครับ
ท่านมีการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจของปีหน้าทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยไว้ล่วงหน้าบ้างไหมคะว่ามันจะมี
มีครับเมื่อวานนี้ที่มีการสนทนากับทางท่านผู้ว่าการธนาคารท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิก็มีการพูดคุยกันในระยะยาวและระยะกลางด้วย ว่าถ้าเกิดนโยบายออกไปแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร นะครับภาพที่ทั้ง Credit Rating Agency เองภาพที่พี่น้องประชาชนเองหรือว่านักลงทุนต่างประเทศเองอยากจะเห็น มาอย่างไรท่านก็ให้คำแนะนำ และให้ ไกด์ไลน์มา ว่าทางรัฐบาลควรที่จะต้องทำอย่างไร นะครับอันนี้เราก็น้อมรับแล้วเมื่อวานตอนบ่ายผมก็ไปที่กระทรวงการคลังด้วย ก็มีการพูดคุยกันกับ ทางรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านท่านปลัดกระทรวง แล้วก็มีท่านว่าที่อธิบดีกรมใหม่ๆนะครับตรงนี้ก็คง น้อมรับไปพิจารณาแล้วไปพูดคุยกันนะครับ
เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาในอนาคตเนี่ยค่ะเรายังสามารถมีความมั่นใจกับประชาชนว่าเราจะมีเงิน
แหล่งเงิน
อ๋อมั่นใจครับอันนี้มั่นใจว่าสถาบันการเงินการคลังของสถานภาพการเงินการคลังของประเทศแข็งแกร่งครับ
แหล่งเงินที่จะมาใช้ในดิจิทัลวอลเล็ตต้องบรรจุในงบประมาณ
เดี๋ยววันนี้รู้สึกตอนบ่ายโมงท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์จะมีแถลงเรื่องนี้นะครับ ครับ
นายกคะถามเรื่องงบประมาณนิดนึงเห็นว่าทางรัฐบาลมีนโยบายว่าอยากให้กองทัพชะลอการจัดซื้
ยุทโธปกรณ์อาวุธใหม่แบบที่เป็นโครงการใหม่เอาไว้ก่อนนี่ยังไง
คือผมเรียนอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้ที่ผมไป พูดเปิดประชุมสัมมนาของสำนักงบประมาณนะครับเราก็มีการพูดคุยกันว่าการใช้งบเนี่ยต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อะไรที่ใช้ไปแล้วมันไม่มีความจำเป็นก็ไม่ควรจะใช้ นะครับอันนี้ไม่ใช่แค่กองทัพอย่างเดียวหรือว่าสถาบัน หรือว่า กรมไหนกระทรวงไหนอย่างเดียวไม่ได้มีการเจาะจงไปนะครับเป็นนโยบายหลักของเราอยู่แล้วเพราะว่าในขณะที่เราจะต้องระมัดระวังในการใช้งบประมาณเนี่ยทุกๆกระทรวงต้องให้ความสำคัญตรงนี้ครับ
เบื้องต้นท่านนายกได้มองไหมว่าโครงการไหนที่มันมองว่ามันไม่ควรจะอยู่ในยุคนี้แล้ว หรืออะไรควรจะพัฒนาไปแบบอื่น
ไม่มีครับผมต้องให้เกียรติเจ้ากระทรวงของทุกกระทรวงไปพูดคุยแล้วดูแล้วก็มาเพราะยังไงงบถ้าเกิดจะซื้ออะไรมันก็ต้องผ่านมาที่คณะรัฐมนตรีอยู่ดี นะครับได้มีการสั่งการไปแล้วว่าให้ไปดูให้ดี ให้ไปคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชน นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับ
เพราะว่า บอกไว้เขาจะได้ไม่เสนอมาเพราะว่าเสนอเราไม่ผ่าน
ก็ผมไม่ทราบว่าจะเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กระสุนหรืออะไรผมไม่ทราบใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกท่านมีความเป็นผู้ใหญ่พอแล้วแล้วก็คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลักอยู่แล้วครับให้โอกาสท่านนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ท่านนายกค่ะขออีกเรื่องนึงค่ะจะทำยังไงให้ทำเนียบเป็นจุดศูนย์รวมของม็อบต่างๆ ที่อะไรอะไรก็จะมาที่ทำเนียบมาที่ทำเนียบแล้วปิดถนนกันอยู่บ่อยมากเลยในรอบทำเนียบเลยค่ะ
ครับก็เป็น เรื่องที่เราก็กังวลเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราสามารถยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ทุกๆภาคส่วนมีความสบายใจ นะครับมีความมั่นใจในรัฐบาลผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้ก็จะลดน้อยลงไป นะครับขอบคุณครับ
นายกคะซอฟต์พาวเวอร์ตอนบ่าย เขามองว่าเป็นองค์กรเราอะ เขามองแบบนั้น
เดี๋ยวคอยแถลงข่าวดีกว่าผมว่ารับรองได้ว่ามันว่า
ไม่ใช่ครม.